สวัสดีค่ะกลับมาอยู่ในช่องของ LYnly พาเปิดนะคะ วันนี้กลับมาในหัวข้อ topic ที่ว่า ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณชอบคุณจะเป็นยังไงคู่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ การอ่านครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมดสี่กองนะคะ มีกองน้องทะเลนะคะ กองน้องป่านะคะ กองน้องดวงตานะคะ แล้วก็กองน้องม่วงนะคะ ก็หนึ่งสองสามสี่นี่แหละค่ะ โอเค ก็ถ้าเลือกกองไหนนะคะ ลงไปดู time stamp ได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลย ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถ เอ่อเข้าไปที่ Facebook นะคะ LYnly พาเปิดได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มมันกองที่หนึ่งกันเลยจ้า โอเค ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ขอดู energy คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะกำลังวิตกกังวลนะคะกำลังวิตกกังวลว่าทำยังไงดีนะคะทำยังไงกับคนที่ชอบดีทำยังไงกับคนที่เราแอบรักดีนะคะ ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยังไง หรือว่าจะเริ่มเข้าไปจีบเขายังไง หรือบางคนนะคะ บางคนกลัวนะคะ กลัวการที่จะสูญเสียเขาไปนะคะ กลัวการที่จะสูญเสียเขาไป หรือกลัวการที่จะกลัวกลัวความสัมพันธ์ดีๆ กลัวกลัวความรู้สึกดีๆ มันจะจบลงนะคะ คุณเลยได้แต่เก็บความชอบ เก็บความรู้สึกของตัวเองไว้กับตัวเองนะคะ ไม่ได้ไม่กล้าไปบอกเขาเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เขาถ้าเกิดได้เป็นแฟนกับคนที่ชอบเนี่ย มันจะเป็นยังไง อือคนที่เลือกไพ่กองนี้อ่ะโทษทีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองนี้สำหรับถ้าได้ไปเป็นแฟนกับคนที่แอบชอบแล้วจะเป็นยังไง อืม Five of Cups โอเค ยาก คนที่เลือกไพ่กองนี้ยากมากที่จะได้ไปเป็นแฟนกับคนที่แอบชอบนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองคุณคุณคุณไม่กล้าเสีย คุณไม่กล้าเสี่ยง คุณไม่กล้าเสีย ไม่กล้าเสีย ไม่กล้าเสี่ยง ไม่ไม่กล้าที่จะบอกแอบชอบเขาไปนะคะ ไม่กล้าบอกชอบเขาไป เลยเก็บไว้กับตัวเองนะคะ กลัวเสียใจว่างั้นเถอะ เลยเก็บไว้กับตัวเอง ไม่กล้าที่ไม่กล้าที่จะลอง ไม่กล้าที่จะพูดออกไป มันเลยทำให้สิ่งดีๆมันไม่เกิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณคิดมันไม่เกิด คุณลองดูนะคะ คุณลองพูดไปดูนะคะ เพราะว่าความรู้สึกดีๆนะคะ มัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในแบบของแฟนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้ง บางครั้งเราเรายังได้เรียนรู้หรือได้เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันต่อไปนะคะ แล้วเนี่ยเด็กถือถ้วยมันขึ้นมา มันมันคุ้มค่ากับการรอนะคะ เพราะเขาก็อาจจะที่เอ่ออาจที่จะสนใจคุณอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ Three of Pentacles ขึ้นมานะคะ คุณถ้าคุณจะพูดนะคะ ถ้าคุณจะพูดคุณก็แค่ต้องรอเวลารอจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ หรือลองถามเพื่อนๆของคุณดูก็ได้นะคะ ว่าควรจะบอกไปในทิศทางไหนดีนะคะ ควรจะบอกไปในทิศทางไหนดี หรือควรที่จะเริ่มยังไงดี โอเค แล้วถ้าได้เป็นแฟนกันแล้ว ถ้าได้เป็นแฟนกันแล้ว คุณจะต้องพูดและเปิดใจกับเขาให้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าพอได้เป็นแฟนกันแล้ว คุณก็ยังคงความรู้สึกที่คิดอะไรรู้สึกอะไรก็จะไม่พูดออกไปนะคะ คุณต้องพูดไปบ้างนะคะ เขาจะได้รู้นะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไง เพราะเขาเองเขาก็เป็นคนซื่อๆนะคะ เป็นคนตรงๆ เป็นคนที่ดูคุณไม่ออกนะคะ ถ้าได้เป็นแฟนกันแล้วสิ่งหนึ่งเลยคือ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ คือคุณต้องอย่าใจร้อนนะคะ ต้องอย่าใจร้อนแล้วก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ อืม อืม แล้วคุณเนี่ย คุณต้องเรียนรู้นะคะ คุณต้องเรียนรู้กันนะคะ ต้องเรียนรู้ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ และนี่คือทั้งหมดของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอเค มาถึงคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หรือกองน้องลมเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ไหนเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ มาดูว่าเขารู้หรือยังว่าเขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ ว่าเออว่าคุณชอบเขานะคะ เขารู้หรือยัง อืม คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ใบแรกขึ้นมา The Wheel นะคะ เหมือนกำลังคิดนะคะ เหมือนกำลังคิดที่จะไปบอกเขานะคะ ไปบอกว่าคุณชอบนะคะ แต่ก็ยังกล้าๆกลัวๆนะคะ ยังกล้าๆกลัวๆยังหาจังหวะเวลาที่มันเหมาะไม่ได้นะคะ ยังหาจังหวะเวลาที่มันเหมาะไม่ได้นะคะ คุณกำลังรอเวลา รอเวลารอจังหวะที่เขาได้อยู่คนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวหรือไม่ได้อยู่กับเพื่อน รอจังหวะอะไรรออะไรที่มันเหมาะสมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่รับไพ่กองนี้นะคะ ถ้าได้คบกับคนที่แอบชอบแล้วมันจะเป็นยังไง อู้ คุณ คุณจะทำให้เขาอึดอัดนะคะเนี่ย คุณจะทำให้เขาอึดอัดนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ฉับฉับฉับอะจะพูดยังไงดี เป็นคนที่ฉับฉับฉับคือรู้สึกไงพูด คิด เอ่อ อยากได้อะไรพูด จนมันรู้สึกว่ามันมากเกินไป แล้วมันไปผูกเขาไว้ มันทำให้เขาไม่มีความเป็นส่วนตัว แล้วมันบางครั้งนะคะ มันก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจ แล้วบางครั้งเองมันก็ทำให้คุณรู้สึกเสียใจเองที่บางครั้งคุณอาจจะได้บางสิ่งบางอย่างจากเขา แล้วมันไม่ได้เป๊ะตามที่คุณต้องการ บางครั้งคุณก็ต้องลดความมั่นใจความเป็นตัวเองลงหน่อยนะคะ ไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจในเวลาที่มีความรักหรือว่า จู้จี้จุกจิกหรือว่าเจ้า เอ่อ เจ้าความคิดเยอะจนเกินไปนะคะ โอเค แล้วมันส่งผลให้ความรักของคุณมันอยู่ได้ไม่นานอยู่แป๊บเดียวมันก็เฉานะคะ อือฮึ High Priestess ขึ้นมา คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบนะคะ แต่ว่า มัน มันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางครั้งเขาก็หึงหวงคุณ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ และอีกอย่าง คุณเองนะคะ เป็นคนที่ จะพูดยังไงดี เป็นคนที่ดู ดูร้ายๆนะคะ ดูร้ายๆ ข้างนอกอาจจะอ่อนหวานนะคะ แต่ว่าพอได้คบกันไปแล้วคุณก็เป็นคนขี้หึงเจ้าอารมณ์พอสมควรเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณปรับในเรื่องของตรงนี้ได้นะคะ ความรักของคุณถ้ามันจะไปได้ดีมากๆเลยค่ะ มันจะไปได้ดีบ้าง คุณต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันแย่ๆลงไปนะคะ แล้วก็เริ่มในสิ่งที่ดีๆนะคะ ถ้าคุณได้คบกับเขาแล้วนะคะ คุณจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ เป็นคนที่ขี้เอา ขี้งอน ขี้น้อยใจ งี่เง่าเอาแต่ใจนะคะ ถ้าทิ้งในส่วนของตรงนี้ไปหรือว่าให้มันเบาๆลงหน่อยความรักของคุณจะไปรุ่งไปรอดนะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม อะไรเพิ่มเติม โอเค คุณลองไปบอกเขาดูนะคะ คุณลองไปบอกเขาดูนะคะ ว่าคุณน่ะแอบชอบเขา มันมีสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์ที่คุณจะได้คบกันนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องเลือกใช้คำพูดและจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วคุณจะ success ในเรื่องของความรักนะคะ โอเค และนี่คือไพ่ทั้งหมดของคนที่เลือกกองที่สองค่ะ โอเค มาถึงกองน้องดวงตานะคะ หรือว่ากองที่สามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไง ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มกันในหัวข้อนั้น เดี๋ยวเรามาดู energy ของคุณก่อนนะคะ ว่าครั้งนี้นะคะ energy ของคุณเป็นยังไง อู้ อืม energy ของคุณนะคะ เหมือน เหมือนเพิ่งทำใจได้กับรักเก่านะคะ แล้วก็ <laughs> เพิ่งทำใจได้กับรักเก่านะคะ แล้วก็เหมือนกับ กำลังที่จะ เริ่มความรู้สึกใหม่ เริ่มกลับไปรักใครได้ใหม่อีกครั้งนะคะ หรือบางคนในที่นี้นะคะ จะกลับไปง้อกลับไปขอคืนดีกับแฟนเก่านะคะ โอเค คุณกำลังรู้สึกว่า จะเอายังไงดี จะ เริ่มดีไหม ตอนนี้คุณอยู่ในจังหวะที่มันอยู่ตรงกลาง ตรงกลางระหว่าง ว่าจะเดินไปบอกดีหรือจะพอแค่นี้ มัน มันอยู่ในระหว่างที่มันเลือกไม่ได้ มันอยู่ที่ว่าอยู่ในจังหวะเวลาที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี โอเค ถ้าคุณได้คบกับคนที่คุณแอบชอบมันจะเป็นยังไง ถ้าคุณได้คบกับคนที่คุณแอบชอบมันจะเป็นยังไง อืม ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลยนะ ถ้าคุณได้คบกับคนที่แอบชอบนะคะ คุณจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ คุณจะเป็นคนคิดมาก แล้วคุณก็จะเป็นคนที่เป็นจอมบงการนะคะ คุณจะเป็นคนที่จอมบงการเขาในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วมันทำให้ความรักสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ได้ไม่นานนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าเขาเองเขาก็เป็นคนที่มีโลกของเขา ส่วนตัวคุณเองคุณก็เป็นมีโลกของคุณ แล้วมันทำให้มัน มันไม่ยอมมาเจอกันตรงกลาง ทั้งคู่เป็นคนที่มีเอโก้ มีเอโก้นะคะ ค่อนข้างเยอะ แล้วคุณเองนะคะ คุณเองเป็นคนที่คอยเอาแต่ใจนะคะ คน คุณเองเป็นคนที่คอยเอาแต่ใจนะคะ แล้วทำให้เขารู้สึกอึดอัด ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้นะ เริ่มไปสุดท้ายแล้วมันก็จะจบได้ด้วยไม่ดีนะคะ จบลงในทางที่มันไม่ดีแล้วมันจบ จบ จบแบบจบเลย จบแล้วเจ็บ เจ็บมากด้วยนะคะ ถ้าคุณอยากมีความรักนะคะ คุณต้องแก้ไขนะคะ คุณต้องแก้ไขในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณเองนะคะ แล้วก็พยายามรักใครนะคะ เผื่อใจไว้หน่อยก็ดีนะคะ ไม่ต้องทุ่มไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความรักนั้นมันก็กลับมาทำร้ายเรานะคะ กลับมาทำร้ายย้อนกลับมาทำร้ายเรานะคะ ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบ ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบนะคะ แล้วคุณเบาในเรื่องเรื่องเมื่อกี้ได้นะคะ คุณจะคบกันได้นานนะคะ คุณจะคบกันได้นานและคบกันได้ดีนะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณนั้นจะทำได้ไหม อยู่ที่ว่าคุณจะเบา คุณจะเบาในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความคิดมาก ในเรื่องของความเอาแต่ใจของคุณได้หรือเปล่า ถ้าคุณทำได้นะคะ ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณ control มันได้นะคะ เนี่ย มันจะดีนะคะ มันจะส่งผลของคุณออกมาดีนะคะ และนี่คือไพ่ทั้งหมดของคนที่เลือกกองที่สามนะคะ โอเค มาถึงกองสุดท้ายนะคะ กองน้องม่วงเนาะ หรือกองที่สี่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบนะคะ มันจะเป็นยังไง ถ้าคนที่เลือกไพ่กองนี้ได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนแรกนะคะ ก่อนแรก ก่อนเริ่มเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า energy ของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อืม เด็กถือดาบ เขารู้นะคะ เขารู้นะคะว่าคุณชอบเขานะคะ แต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เอาจริงๆเขารู้ แต่เขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขายังไม่รู้นะคะ โอเค จริงๆด้วย แล้วคุณก็เหมือนกำลังที่จะ คุณก็เหมือนกำลังที่จะทำเป็นเหมือนอะบ้าฉันไม่ได้ชอบ ฉันไม่ได้ชอบเธอ แต่จริงๆก็คือพยายามเข้าใกล้เขาสุดฤทธิ์นะคะ พยายามเข้าใกล้เขาสุดฤทธิ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเกิดคุณได้เป็นคนกับคนที่คุณแอบชอบแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง โอ้ ถ้าคุณได้เป็นแฟนกับคนที่คุณแอบชอบนะคะ คุณจะเป็นคนที่ปากแข็งกันทั้งคู่นะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ มันไม่ดีเลยนะคะ มันไม่ดีเลย มันทำให้คบกันได้ไม่นานนะคะ ทำให้คบกันได้ไม่นานแล้วอีกอย่างคือคุณเองอ่ะ คุณเองคุณเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึก คุณเป็นคนที่ชอบเก็บความรู้สึก เป็นคนที่รู้สึกอะไรไม่ค่อยพูดออกไป ส่วนตัวเขาเองอ่ะ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่รอนะคะ เป็นคนที่รอให้ให้คุณนะเป็นคนพูด เป็นคนบอกนะคะ เขาเองเขาก็เป็นคนที่ไม่ชอบพูด เขาเป็นคนที่จะชอบรอ รอ รอให้คุณพูดก่อนนะคะ รอให้คุณพูดก่อนแล้วเขาถึงจะ บอกความรู้สึกความในใจของเขา เอาล่ะ ถ้าคุณได้คบกัน ถ้าคุณได้คบกันนะคะ มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่คุณสองคนจะได้คบกันนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะจบกันก่อนที่จะได้คบกันอีกนะคะ เพราะเขาอาจจะได้ไปเจอคนที่ เขากล้าพูดตรงๆนะคะว่า เออ ฉันชอบเธอ ฉันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างเขาอาจจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะคะ สองไม้เท้าขึ้นมา แล้วเขาก็กำลัง กำลังที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไปนะคะ แล้วเหมือนจะไปได้ดีนะคะ แล้วเหมือนจะไปได้ดี ถ้าคุณอยาก ถ้าคุณที่ ถ้าคุณอยากที่จะสารภาพรักนะคะ คุณรีบไปสารภาพนะคะ เพราะตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ แต่มันติดที่ตรงที่ว่าคุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรืออาจจะเคยโตด้วยกันมาก่อนนะคะ มันเลยทำให้คุณกล้าๆกลัวๆนะคะ ให้มันออกไปมองหาแต่เขานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้มองกลับมาหาคุณเลย ถ้าคุณได้เป็นแฟนกันนะคะ ถ้าคุณได้เป็นแฟนกันมันจะอยู่กันได้ไม่นานนะคะ เพราะต่างคนต่างเก็บความรู้สึกนะคะ มันจะเป็นในช่วงของอารมณ์ที่อยู่กันเพราะความหลงมากกว่าความรักนะคะ มันจะอยู่กันได้แค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะหมด passion ในตัวของอีกฝ่ายแล้วทุกอย่างมันก็จะถูกเทนะคะ ถูกเททิ้ง โอเค และนี่คือไพ่ทั้งหมดของคนที่เลือกกองที่สี่นะคะ ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหน ทำ topic อะไรนะคะ เม้นบอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ